The Visitor วันนี้คุณพัฒนัทนนท์พาบุกโรงงานปูนขวัญใจช่าง ยอดขายกว่า สี่พัน ล้าน ครองตลาดกาวซีเมนต์ยาแนวเป็นอันดับหนึ่งอย่างตราจระเข้ ที่วันนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในวันที่ไทยกำลังเจอกับปัญหาเมืองจมฝุ่น
ทีมผู้บริหารของจระเข้นะครับก็คือเล็งเห็นความสำคัญ ก็ตัวฝุ่นนี่เป็นตัวที่สร้างปัญหา
จริง
ให้กับประชาชนทั่วไปและรวมถึงพนักงานของเราที่ที่อยู่ในโรงงานด้วย
ซึ่งตราจระเข้บอกว่าจะทำให้โลกดีขึ้นอย่างแน่นอน ผ่าน Dustless Technology นั่นคือกาวซีเมนต์ลดฝุ่นครับ
เปิดถุงมาปุ้งฝุ่นมันฟุ้งกระจายเข้าหน้าเรา
ครับ ครับเพราะปกติเนี่ยช่างก็คือใช้มีดปาดปุ๊บแล้วก็เทเลย เราทดลองมาแล้วว่าสามารถลดการฟุ้งกระจายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตราจระเข้ทำได้ยังไง ใครดูคลิปนี้จบผมรับรองเลยนะครับว่าได้คำตอบทั้งหมดอย่างแน่นอน เริ่มตั้งแต่กาวซีเมนต์นั้นคืออะไร ต่างกับซีเมนต์ทั่วไปตรงไหน กว่าจะเป็นกาวซีเมนต์คุณภาพอันดับหนึ่งต้องทำอย่างไรบ้าง
อันนี้เราจะเรียกว่าทดสอบการต้านแรงดึง
เนี่ยถ้าเกิดเรายกขึ้นมาเนี่ย แล้วเราต้องใช้แรงประมาณเท่าไหร่
สามร้อยกิโลกรัม
ว้าว
และกาวซีเมนต์ลดฝุ่น ลดฝุ่นได้จริง ตอบโจทย์ยุคที่ พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังเป็นปัญหาหนักอยู่จริงไหม วันนี้ผู้บริหารของตราจระเข้เปิดโรงงานพาเราดูทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มไปจนถึงมือคุณ ถ้าพร้อมแล้วไปบุกโรงงานกับ The Visitor กันครับ และนี่คือโรงงานผลิตกาวซีเมนต์จระเข้ที่มีพื้นที่มากกว่า สามหมื่นหกพัน ตารางเมตร มีกำลังการผลิตต่อวันมากถึง หนึ่งพันหกร้อย ตัน มีผลิตภัณฑ์สินค้ามากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รายการ และทำยอดขายได้มากกว่า สี่พัน ล้านบาทต่อปี หลังจากนี้กำลังจะขยายธุรกิจเข้าสู่ สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
เราอยากพาคุณมาดูนวัตกรรมที่เป็นเหมือนการพลิกโฉมวงการการก่อสร้างไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับนั่นคือกาวซีเมนต์ที่สามารถลดฝุ่นได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาทำได้อย่างไรไปดูกันครับ โรงงานอลังการมากนะครับ คือจริงๆถ้าเกิดใครที่อยู่ในวงการการก่อสร้างเราจะรู้ว่าวงการการก่อสร้างเนี่ยสร้างฝุ่นเยอะมากจริงๆครับพี่ปุ๊แล้วทำไมเราถึงออกนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพราะว่าแน่นอนว่าพอเราจะทำนวัตกรรมใหม่ขึ้นมามันต้องมีการเพิ่มคอสต่างๆขึ้นไปด้วย
ทีมผู้บริหารของของจระเข้นะครับก็คือเล็งเห็นความสำคัญ ก็ตัวฝุ่นนี่เป็นตัวที่สร้างปัญหา
จริง
ให้กับประชาชนทั่วไปและรวมถึงพนักงานของเราที่ที่อยู่ในโรงงานด้วย ก็เขาก็ไปหานวัตกรรม ก็ไปเจอว่าตัว Dustless Technology เนี่ยเฮ้ยมันมันมีอยู่ในโลกนี้นะก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยตั้งต้นตั้งแต่ตัวนี้ครับกาวซีเมนต์จระเข้เขียว ซึ่งจริงๆแล้วตัวไอ้ Dustless Technology เนี่ยเราใส่เข้าไปในกาวซีเมนต์ถึงแปดชนิด
ว้าว นี่มันไม่ได้แค่ช่วยแค่ฝุ่นโดยรอบอย่างเดียว มันช่วยคนที่ทำงานอยู่กับฝุ่นด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็คือตั้งแต่ต้นทางเลยนะก็คือพนักงานที่ที่ผลิตสินค้าตัวนี้ยันไปถึงผู้ที่ใช้งานที่หน้างาน
ผมอยากรู้แล้วครับว่ากระบวนการมีอย่างไรกันบ้าง
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาพัดเข้าไปเยี่ยมชมกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นเลย
ได้ครับ งั้นเราต้องรีบไปแล้วเพราะว่าโรงงานใหญ่มาก
นะครับ ครับผม อ่าครับผม
แน่นอนว่าถ้าพูดถึงจระเข้สินค้าที่เป็นเรือธงนั้นก็คือกาวซีเมนต์ที่ต่างจากซีเมนต์ทั่วไปตรงคุณสมบัติการเกาะติดแน่นยืดหยุ่นสูงทนทานต่อแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนได้ไม่เหมือนกับซีเมนต์ทั่วไปที่ไม่ได้มีคุณสมบัติเรื่องการยึดเกาะการนำไปใช้เลยมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ อย่างกาวซีเมนต์จะเหมาะกับงานปูกระเบื้องที่ผู้บริโภคนั้นนิยมใช้กับการตกแต่งงานผนัง แต่ซีเมนต์ทั่วไปนั้นเหมาะกับงานที่เป็นโครงสร้างเทพื้นทั่วๆไปครับ
โซนแรกที่ปูพาผมมาดูตรงนี้ไว้ทำอะไรบ้างครับ
ครับตรงนี้เป็นพื้นที่ในการเก็บวัตถุดิบนะครับสำหรับที่ใช้ในการผลิตกาวซีเมนต์นะครับตัวนี้ก็คือเป็นถุง big bag ที่บรรจุทรายนะครับทรายทรายตัวนี้เป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตกาวซีเมนต์เลย ก็คือจะผสมร่วมกับปูนแล้วก็เคมีบางส่วน
วันนึงเราใช้เยอะขนาดไหนครับ
วันหนึ่งเนี่ยมากกว่าห้าร้อยตัน
ว้าว เยอะมาก
ครับเพราะว่าเราผลิตสามกะยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งทรายตัวนี้นะครับก็คือมีที่มาเราเรานำทรายมาจากภาคตะวันออก
แล้วเรามีการควบคุมคุณภาพยังไงบ้างครับบริเวณ
ครับควบคุมคุณภาพก็คือความละเอียด นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ซิลิก้านะครับก็คือก่อนที่เราจะรับวัตถุดิบเข้ามานะครับเราก็จะมี คิว ซี incoming นะครับคอยตรวจสอบว่าได้คุณภาพตามที่เรากำหนดไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีอีกส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของปูนนะแต่ว่าปูนเนี่ยเราไม่ได้มาจัดเก็บในถุง big bag นะครับปูนเนี่ยเราจะจัดเก็บอยู่ในไซโลนะก็คือมีรถจากผู้ผลิตปูนซีเมนต์นะครับถ้าวิ่งเข้ามาแล้วมาเป่าเข้าไซโลแล้วเราก็ไปดึงปูนออกมาใช้ในการที่จะผลิตกาวซีเมนต์
โอเคแล้วพอเราได้รับวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปต่ออีก session หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ว้าว เครื่องจักรเยอะมากคือปกติถ้าเกิดเราไป โรงงานที่ทำกาวซีเมนต์อย่างเงี้ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเจอคือฝุ่นจะเยอะมากฟุ้งมาก แต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยโอเค
อันนี้ต้องถือว่าฝุ่นน้อยนับในใน อุตสาหกรรมที่เป็นวัสดุก่อสร้างโดยเฉพาะปูนตรงนี้เป็นบริเวณที่ใช้ในการผลิตกาวซีเมนต์เริ่มจากวัตถุดิบตัวแรกก็คือทรายนะครับทรายเนี่ยที่เมื่อกี้เราไปดูนะว่าเอ้ยเราเราผ่านการ กรองมาแล้วนะครับเอามาใช้งานก็คือมาโหลดลง hopper นี้แล้วขึ้นไปด้านด้านบนของมิกเซอร์ปุ๊บไอ้ด้านบนของ bucket เนี่ยจะมีท่อผลักลงมาที่ ไซโลไซโลน้อยๆด้านซ้ายนะครับส่วนไซโลขวาเนี่ยจะเป็นไซโลของปูนซึ่งรวมกันแค่นี้ไม่พอเพราะจริงๆแล้วตัวกาวซีเมนต์เองเนี่ยนะครับมันต้องมี ด้วยคุณสมบัติของเขาที่ว่ามีการยึดเกาะที่มันแน่นกว่าปูนธรรมดาเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีเคมีอีกส่วนหนึ่งตามสูตรของเราซึ่งตัว Dustless Technology เนี่ยก็จะถูกใส่เข้าไปในจังหวะ ที่เติมเข้าไปในมิกเซอร์นี้
อ๋อ โอเคแล้วซึ่งก็เป็น secret ของเราที่ทำให้ฝุ่นมันน้อยลงนั่นเอง
ครับผมใช่ครับ
แล้วพอทั้งหมดทั้งมวลนี้มัน mix กันรวมกันแล้วก็จะลงมาที่ด้านล่าง
ครับ ก็เราลงมาที่ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยผมก็จะมีพนักงานที่คอยแพ็คใส่ถุง จากนั้นก็คือมาบริเวณสุดท้ายก็คือของกระบวนการผลิตก็คือในส่วนของเอาถุงกาวเขียวลงผลิต ตัว robot เนี้ยนะครับก็คือไว้ ไว้ตักถุงนะครับถุงกาวซีเมนต์ลงบนผลิต สมัยก่อนเนี่ยก็คือเราใช้แรงงานคนทั้งวันเนี่ยไม่ไหวก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ robot มาช่วยนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้ว robot มาช่วยเนี่ยก็คืออ่าเป็นความตั้งใจของผู้บริหารด้วยนะว่าในเรื่องของการ turnover ของพนักงานเนี่ยนะครับจะได้น้อยลง ถ้าจะสังเกตว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้เทคโนโลยี dustless นะครับแต่จังหวะที่ robot วางเนี่ยก็ยังมีฝุ่นฟุ้งขึ้นมาอยู่นิดนึงซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถที่จะใช้ bag filter มาดูดได้เป็นที่มาว่าเรามีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่หนึ่งใกล้ๆกันเนี้ย นะครับ
ใกล้มากนะครับเดินมาสองก้าวถึงแล้วนะฮะ
อ่าสองเก้าถึงแล้ว ตรงนี้ก็คืออ่าตัวที่พี่ปูว่าเมื่อกี้ก็เป็นอีกเครื่องจักรหนึ่งตัวนี้ถือว่าเป็น model machine แล้วกันเป็นตัวต้นแบบที่เรามาทดลองนะครับเราใช้ หลักการของกิจกรรม ที พี เอ็ม เข้ามาช่วยโดยที่มีที่ปรึกษาชาวญี่ปุ่น
ที พี เอ็ม คืออะไรครับ
ที พี เอ็ม เนี่ยคือการบริหารงานแบบทุกคนมีส่วนร่วมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน ที พี เอ็ม เนี่ยมีอยู่แปดเสาหลักนี่เราดึงมาเสาแรกก็คือเสา เอ เอ็ม Autonomous Maintenance นะครับเอามาใช้ในการทำกิจกรรมครั้งนี้หลักๆเลยนะครับก็คือเราจำกัดพื้นที่ของฝุ่นไม่ให้ฟุ้งออกมาด้านนอกโดยที่เราติดตั้งตัวเครื่องดูดฝุ่นไว้ ภายในห้อง
ก็คือกลายเป็นพื้นที่ปิด
ครับ
เพราะฉะนั้นระหว่างกระบวนการผลิตเนี่ยก็ดีกับทั้งพี่ๆพนักงานที่อยู่บริเวณนี้
ครับ
แล้วก็ที่อยู่ด้านนอกกันด้วย
หลังจากนี้นะครับก็สินค้ากาวซีเมนต์นะครับก็จะถูกส่งเข้าไปยังศูนย์กระจายสินค้าเดี๋ยวพี่ปุ๊พาไปดูในรายละเอียดของศูนย์กระจายสินค้า
แน่นอนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูด้วย
ครับผมเชิญครับ
คือต้องบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากเลยครับพี่ปุ๊
ใช่ครับก็ตรงนี้กินพื้นที่อยู่ สี่พันสองร้อย ตารางเมตร มีสินค้าทั้งหมดของเรา หนึ่งพันแปดร้อย ไอเทมไม่ว่าจะเป็นกาวซีเมนต์กาวยาแนวเคมีภัณฑ์หรือว่าผลิตภัณฑ์สี
รายการ
นะครับก็คือมีครบจบอยู่ในนี้
มันมี shelf time ประมาณเท่าไหร่ยังไงก่อนที่จะไปถึงมือลูกค้าครับ
ครับก็อย่างน้อยก็หนึ่งปีตั้งแต่วันวันที่เราผลิตจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยก็คือหลังจากที่ผลิตมาเนี่ยไวมากไม่เกินสามวันเนี่ยกาวซีเมนต์ไปละ
ผมกำลังจะพูดอยู่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นจุดกระจายสินค้ามีรถมารับตลอดเลย
ใช่ครับใช่ครับวันวันหนึ่งเนี่ยก็คือมีรถขนส่งที่มารับเราเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคันต่อวันคือกระจายสินค้าไปยังทั่วประเทศไทยเลยหกร้อยกว่าอำเภอนะครับเราไปไปทุกที่ที่มีร้านค้าของจระเข้
ดูคลังเก็บสินค้ากันไปแล้วถึงตอนนี้เราก็มาดูสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือต้นกำเนิดของ product ต่างๆ ของจระเข้นั่นก็คือห้องแลบครับ
ตอนนี้เราเรียกว่าเป็นห้องปฏิบัติการส่วนควบคุมคุณภาพ ซึ่งในการควบคุมคุณภาพเนี่ยเรามี สอง ส่วนเนาะ ส่วนแรกก็คือตัวต้นน้ำที่เราเรียกต้นน้ำก็คือตัว raw material หรือว่าตัววัสดุต่างๆ ทุกๆตัวเลยครับจะต้องผ่านห้องนี้ หลังจากนั้นเนี่ยพอผลิตเสร็จเนี่ยก่อนที่จะส่งไปที่ warehouse ก็จะต้องผ่านห้องนี้อีกรอบนึงนะครับ ก็ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพนี่แหละ โดยการการสุ่มเนี่ยก็จะสุ่มแทบทุก batch เลย
แต่ว่าผมเห็นว่ามีการทดสอบด้วยว่า dustless ที่เป็นกาวซีเมนต์ตัวสีเขียวกับรุ่นธรรมดาเนี่ย
ใช่ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
มันมีความแตกต่างกันด้วย
นอกจากกระบวนการผลิตแล้วเนาะที่มีเรื่องของกระบวนการทำให้ฝุ่นมันน้อยในการผลิตแล้วเนี่ยใน part ของ อาร์ แอนด์ ดี เองเนี่ยเราก็มีการเติมเคมีบางตัวนะครับที่เป็นสารจากธรรมชาติแหละ ตัวนี้เขาจะมีสมบัติที่สามารถดึงตัวอนุภาคเล็กๆที่มันฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศเนี่ยมารวมเป็นเป็นก้อนที่มันใหญ่ขึ้น
อ๋อเหมือนเป็นแบบเป็นแม่เหล็กไปดึงเพื่อนๆมาประมาณนั้น
อารมณ์ประมาณนั้นมันทำให้ตกได้เร็วแล้วทำให้การฟุ้งกระจายเนี่ยน้อยลง
นี่ก็เลยเป็นเคล็ดลับของ dustless
ใช่
ของกาวซีเมนต์สีเขียวนั่นเอง
ใช่ใช่ครับ วันนี้มีมีการทดสอบให้ดูด้วย
เทสด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทดสอบตัวนี้ครับมันเป็นการทดสอบปกติของกาวซีเมนต์ของเราอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้จะเป็นตามมาตรฐานเลย อันนี้เราจะเรียกว่า tensile strength นะครับ หรือว่าเป็นการทดสอบการต้านแรงดึง
อันนี้เราก็ใช้เป็นกาวซีเมนต์สีเขียว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดเราใส่ตัวที่ทำให้ฝุ่นเนี่ยมันเกาะตัวกันคุณภาพที่ออกมามันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อืม อ๋อ
อันนี้ก็เลยเป็นการพิสูจน์แล้วว่า
ไม่เปลี่ยน
ยังคงเขาเรียกว่า
ยังคงคุณภาพอยู่
เหนียวแน่นหรอหรือว่ายังไงอะ
ใช่เหนียวแน่นครับเหนียวแน่นหนึบเวลาเราจะปรับปรุงสูตรอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องยึดสูตร
ใช่ไหมเหมือนเดิม
master ไว้เสมอก็พัฒนาเพื่อเรื่องของ Dustless เนาะแต่ว่ามันก็ยังคงต้องมี property อื่นๆ
ครับ
ที่ยังคงเดิม
แล้วที่เรา test เรา test เนี่ยนะครับคือเหมือนเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ถูกต้องครับ คือตอนนี้ตอนแรกมันมันจะติดอยู่ มันจะติดอยู่ครับที่พื้นเนาะ
ครับ
แล้วมันก็จะมีหมุดตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวหัวเกี่ยว
อืม
อ่า เกี่ยวตัวหมุดตรงนี้นะครับ
คือเครื่องนี้จะมาเกี่ยว
ใช่ใช่
บริเวณอันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ พอเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เครื่องเนี้ยเขาจะเหมือนเป็นกึ่ง automatic ตัวเนี้ยเราจะเซตแรงคงที่ค่าหนึ่งในทุกในทุกวินาทีเนี่ยมันจะดึงด้วยแรงคงที่เสมอ
อืม
อ่า ประมาณนี้ พอมันดึงไปเรื่อยๆ จนมันแตกก็จะได้ค่าแรง เหมือนประมาณว่าได้ค่าแรงที่ดึงใช่
maximum
maximum ว่าเนี่ยมันดึงใช้แรงเท่าไหร่จนถึงมันจะวิบัติ
เมื่อกี้น้องเอาเครื่องดึงไปแล้ว
ใช่ใช่
อ่าผมอยากรู้บ้างว่าผมจะสามารถดึงได้หรือเปล่า
ลองได้เลยครับ
อ่ะผมดึงเนี่ยถ้าเกิดเรายกขึ้นมาเนี่ย พี่ภูมิตัวใหญ่พี่ภูมิลองดึงหน่อยได้ไหมครับ
ยังไงก็ไม่ขึ้นครับเนี่ย
โอ้โหนี่ดึงจนมือแดงแล้ว
เนี่ยครับ ใช่ครับ ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแน่นอน
แล้วเราต้องใช้แรงประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นหน่วยที่คนจะเข้าใจเป็นกิโลกรัมเนาะก็ถ้าเทียบเท่าเป็นกิโลก็สักสักประมาณสักสามร้อยกิโลกรัม
ห้าหกคนรวมกันแล้วค่อยช่วยกันดึง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นอ่า
นอกเหนือจากกาวซีเมนต์ลดฝุ่นที่มีคุณภาพดีแล้วจระเข้ยังมีสินค้าอีกมากมายที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานและที่นี่ก็ยังมีการฝึกอบรมช่างเพื่อยกระดับคุณภาพในการใช้สินค้าอีกด้วย และนี่ก็ถึงเวลาที่คุณพัฒน์จะได้พูดคุยเกี่ยวกับแผนใหญ่ในอนาคตของจระเข้ในตลาดก่อสร้างครับ
ผมอยากจะชวนคุยเพิ่มเติมในเรื่องของที่มาที่ไปของจระเข้หน่อยเพราะว่าแน่นอนว่าบริษัทตั้งมา สามสิบ กว่าปี
ก่อตั้งมาจาก พนักงานโรงงานบริษัทเอกชน นะครับห้าคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยมันมีใช้แล้วแต่ในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีไทยเองเนี่ยก็คือเราใช้ปูนผสมกับทรายมาแปะกระเบื้องแบบบ้านๆจังหวะนั้นไม่มีใครรู้จักช่วงแรกเนี่ยก็คือยอดขายเนี่ยก็ยังยังไม่เยอะจังหวะมาพลิกยอดขายทะลุร้อยล้านเนี่ยออกสินค้ามาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นนวัตกรรมของจระเข้นั่นคือยาแนวพรีเมียมพลัสจุดเด่นของยาแนวตัวนี้นะครับโดยเราใส่ไมโครแบนเข้าไปนะครับเพราะนั้นยาแนวตัวนี้ก็จะป้องกันเชื้อรา
ก็เลยกลายเป็นตัวที่เป็นไฮไลท์ของเราเลย
ใช่ครับก็เป็นตัวพลิกผันเลย
แล้วจุดพลิกผันตรงไหนครับที่ทำให้เปลี่ยนจากชื่อบริษัทเดิมมาเป็นจระเข้
บริษัทในที่ที่ผลิตวัสดุก่อสร้าง นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ สัตว์เป็น
เป็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของแต่ละบริษัทนะครับและมันมันมีสัตว์ตัวไหนบ้างที่มันที่มันสามารถยึดเกาะแล้วมันแน่นได้ก็มองไปถึงตัวจระเข้นี่แหละ เป็นสัตว์ที่ยึดเกาะได้ดี เพราะนั้นมันก็จะเข้ากับผลิตภัณฑ์ของเรา และอีกอย่างหนึ่งของจระเข้จระเข้เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่ได้นานรักครอบครัว เพราะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาของคำว่าครอบครัวจระเข้
วันนี้ที่เราคุยกันก็จะเป็นเรื่องของ Green Product ต่างๆ Dustless ต่างๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มแค่ปี สอง ปีนี้
เพราะว่าเพราะจริงๆแล้วผู้บริหารของเราเนี่ยเขาก็มีปรัชญาร่วมกันว่านวัตกรรมก่อสร้างความสุขเพื่อคุณและครอบครัวนะครับตัวนั้นก็เป็นตัวตั้งต้นการผลิตสินค้าของเราการวิจัยนะครับก็จะยืนหลักการตัวนี้
แล้วพอเป็น dustless นะครับ เพราะว่าแน่นอนแหละว่าถ้าเกิดเราพูดถึงอุตสาหกรรมการก่อสร้าง เป็นอุตสาหกรรมหลักในประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นอุตสาหกรรมที่ต้องยอมรับว่าสร้างฝุ่นเยอะมาก แล้วเรามีนวัตกรรมแบบนี้ออกมาแน่นอนมันก็ต้องมี cost แล้วทำไมเราถึงยอมใส่พวก cost ต่างๆเข้าไป
ตัวบริษัทจระเข้เองเป้าหมายของเราเนี่ยก็คืออยู่ที่ end user ต้องแบบ ได้รับประโยชน์สูงสุด ในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์รวมไปถึง สิ่งแวดล้อมถ้าเอาผลิตภัณฑ์เราไปใช้
แต่ว่านอกจากความเป็น Product ที่ Green แล้วเนี่ยนะครับ environment ของโรงงานของออฟฟิศตรงนี้ก็ให้ความสำคัญเรื่องของความ Green เช่นเดียวกัน
ใช่ครับเราพยายามทำพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานสะอาดด้วยการติดโซลาร์เซลล์ณปัจจุบันเนี่ยก็คือในพื้นที่ของโรงงานเนี่ยติดโซลาร์เซลล์ไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะมากนะ
ครับหลังจากนี้ก็จะติดให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าว อี พี นี้ on อาจจะติดเรียบร้อยแล้วก็ได้
ครับครับ
โอ้นี่ดีมากเลยแต่เมื่อกี้เราเดินดูในโรงงานจะเห็นว่ามีการใช้รถโฟล์คลิฟต์เนาะที่เป็นไฟฟ้าด้วย
ครับ ครับนะครับก็ใช้อยู่ตอนนี้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถโฟล์คลิฟต์ทั้งหมดที่เรามี แล้วจริงๆที่ที่นอกเหนือไปจากนี้ตอนนี้เรามี รถกระบะไฟฟ้าอยู่คันหนึ่งเป็นกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
เอามาทำอะไรบ้างครับในนี้
ปึ๊บก็คือตัวรถกระบะคันนี้นะครับเราเอามาเพื่อที่จะเอามาวิ่งในการส่งของให้กับลูกค้าเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จนะครับเราก็รถที่จะมาวิ่งกับจระเข้ในการขนส่งเนี่ยก็พยายามให้เขาเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า
สุดท้ายแล้วมีอะไรทิ้งท้ายบ้างไหมครับสำหรับจระเข้
ก็ต้องบอกว่า บริษัทเรานะครับคำนึงถึง ผู้ที่เอาผลิตภัณฑ์เราไปใช้เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เราที่ออกไปสู่ลูกค้าเนี่ยจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพได้ตามมาตรฐานก็เราเราก็ไม่อยากที่ให้ลูกหลานเราที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคต ต้องมาสูดฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปในร่างกายตั้งแต่แรกเกิด ทั้งนี้ก็เป็นความตั้งใจของบริษัทจระเข้นะครับที่จะทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ต่อไปในอนาคต
ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมฟังมาผมรู้สึกว่าไม่ว่าจระเข้จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย เราใส่ใจถึงคนรอบข้างกันด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งพนักงานของเราโรงงานของเราหรือว่าลูกค้าของเรารวมถึงโลกใบนี้กันด้วยก็แน่นอนนี่คือครอบครัวของจระเข้นั่นเองนะครับต้องขอบคุณพี่ปูด้วยนะครับที่วันนี้ได้มาแชร์ insight ให้เรารู้จักแล้วก็ได้อินกับจระเข้มากยิ่งขึ้นขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ